คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารแมวคานิว่าถูกใจคน รู้ใจแมว คุณแบงค์เนี่ยมาเล่าเรื่องล่าสุดก็คือเรื่องหน้าที่ลูกในทุกๆปีเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาครับเรื่องนี้เกิดขึ้นกับคุณแบงค์ตอนที่พ่อของเพื่อนเนี่ย เสียชีวิตไปแล้วก็มาสื่อสารบางอย่างให้คุณแบงค์ช่วยจึงเป็นที่มาของเรื่องหลอนเรื่องนี้ครับเหตุการณ์เนี่ยย้อนกลับไปเมื่อปลายเดือนที่ผ่านมา ผีบอก มาติดตามฟังเรื่องนี้กันกับสายของคุณแบงค์อาสาเป็นสายที่ห้ากันเลยครับสวัสดีครับคุณแบงค์
สวัสดีครับพี่แจ๊คครับ
สบายดีนะครับ
อืมช่วงนี้ไม่ค่อยสบายครับพี่แจ๊ค
เป็นอะไรอ่ะ
พอดี สุขภาพแย่ครับช่วงนี้ครับ
นี่ไงทำงานหักโหมงานหนักอะดิ
ใช่ครับทั้งฝนตก
อืม
แล้วก็ทั้งช่วงนี้ไฟไหม้เยอะด้วยครับ
เออเออ
ร่างกายก็เลยแย่ๆหน่อยครับ
เออใช่เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมยังคุยกับทีมงานอยู่ว่าเฮ้ยทำไมพักหลังไฟมันไหม้บ่อยจังเลยวะ เป็นช่วง
ใช่ครับ
ช่วงหน้าฝนเนี่ยนะ
ใช่ครับอาทิตย์สองอาทิตย์นี้ก็คือเยอะมากครับ
หนักๆทั้งนั้นเลยนะ
ใช่ครับ
ถูกป่ะอ่าถ้าไล่มาเอาเอาแบบเหตุการณ์ใหญ่ๆเลยไล่มาตั้งแต่สวนจตุจักร
ครับ
เยาวราช
ใช่ครับ
ล่าสุดก็ที่ภูเก็ต
ครับ
ที่กะลนหาดกะลนมาที่แบบหูไหม้แบบเยอะแยะมากมายแล้วก็ยังไม่รวมยิบยิบย่อยๆเยอะแยะมากมาย
ใช่ครับที่ไม่เป็นข่าวอีกครับ
เออ เออนะครับก็ ดูแลสุขภาพแน่นอนว่าเราต้องไป ผจญเพลิงไปอะไรพวกนี้มันเจอพวก ควันพวกความเหนื่อย ร้อนโอ้ยหลายอย่าง
ใช่ครับ
สู้ๆนะเป็นกำลังใจให้นะ
ขอบคุณครับ
เอ อนะครับมาคุณแบงค์มาว่ากันถึงเรื่องนี้กันเรื่องที่เกิดขึ้นกับคุณแบงค์ต้องถามว่านานยัง
เออ เมื่อสิ้นเดือนที่แล้วครับ
เฮ้ย เฮ้ย
ใช่ครับ
แผลสดเหรอ
ใช่ใช่ครับ
พ่อของเพื่อนสนิทเสียชีวิตแล้วก็เจอเรื่องนี้มา
ใช่ครับ
เฮ้ยยังไงอ่ะ
คือจริงๆอ่ะผม
ครับ
ไม่ไม่ค่อยสนิทกับเพื่อนเท่าไหร่อ่ะแต่สนิทกับพ่อ
ครับ ครับ
คือขอย้อนก่อนนะครับ คือ ที่บ้านผมเนี่ย ทำอาชีพเปิดอู่ซ่อมรถ
ครับ
แล้วตัวพ่อของเพื่อนผมเนี่ยครับเขามาทำงานที่บ้านผมตั้งแต่เขาอายุสิบสองสิบสาม
อ่า
เขาก็ทำงานมาเรื่อยๆเนี่ยซึ่งเขาก็โตมาจน แม่เป็นเพื่อนกับแม่ผม
อ่า
อืมก็พอผมเกิดมาเขาก็เหมือนได้เลี้ยงได้เล่นผมมาตั้งแต่เด็กอะครับแต่ ผมอ่ะจะเรียกตัวเขาว่าพี่
ครับ
ทุกๆคนน่ะเขาจะแซวว่าแบบเอ้ยเนี่ยมันก็เรียกเขาสิว่าพ่อป้อมเขาชื่อพี่ป้อมครับ
ครับ
แต่คือผมอะไม่ชอบให้ใครมาบอกว่าให้ผมเรียกเขาว่าพ่อ
อืม
อ่าผมจะเรียกเขาว่าพี่อะไรเงี้ยครับ
ครับ
ผมกับพี่ป้อมเนี่ยครับจะสนิทกันมากเพราะว่า เอ่อตอนผมสิบสามสิบสี่สิบห้าประมาณเนี่ยครับ
อืม
ที่ผมได้ช่วยงานอู่ที่บ้านเนี่ย
ครับ
พี่ป้อมเนี่ยเขาเป็นคนดูแลผมเป็นคนสอนผม
อา
สอนผมทุกๆอย่างในการพ่นสีผสมสีโป๊สีทุกๆอย่างครับพี่ป้อมเขาจะคอยสอนแล้วมันพอเราเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นนะครับเราก็จะมีการเกเรบ้างไปเที่ยวกลางคืน กลับมาเช้าพอมาทำงานทำไม่ไหวเผลองีบหลับอะไรแอบไปนอนอะไรพี่ป้อมก็จะคอยช่วยคอยอะไรตลอด
อืม ครับ
ซึ่งทำให้ผมกับพี่ป้อมเนี่ยครับสนิทกันมาก มากจนชนิดที่ว่าผมเนี่ยรู้เรื่องพี่ป้อมเกือบทุกอย่าง
ครับ
แล้ว เรื่องอะไรที่ไม่ดีเกี่ยวกับเราเนี่ยครับเรากล้าที่จะบอกเขากล้าที่จะคุยระบายอะไรกับเขาเนี่ยครับ
อืม
จน ก็ทำงานไปอะครับแล้วช่วงประมาณห้าปีก่อน
อืม
แกก็ มีปัญหากับแม่ของเพื่อนผม
ครับ
จนทำให้ได้เลิกกัน
อืม
แกก็ได้แฟนใหม่อะครับเป็นคนที่หมู่บ้านเดียวกับแก
ครับ
ที่อยู่จังหวัด กำแพงเพชร
อืม
แล้วไปไปมาๆครับแกบอกผมว่าเออแบงค์พี่จะออกนะ
อืม
เดี๋ยวไม่นานเนี่ยเดี๋ยวพี่จะออกกลับไปอยู่บ้านที่กำแพงเพชรแล้ว
ครับ
เออเองก็ตั้งใจทำงานนะ แล้วมันเป็นช่วงนั้นนะครับมันเป็นช่วงที่ผมเริ่มสักพอดี
ครับ
ก่อนที่แกจะออกเนี่ยผมก็บอกว่าพี่ต้อม งั้นสักครั้งหนึ่งผมขอไปเที่ยวบ้านพี่ที่นั่นได้ไหม
อืม
ผมอยากไปรับบรรยากาศต่างจังหวัดอะอยากไปเที่ยวต่างจังหวัดให้มันสบายใจอะไรเงี้ยแกก็โอเคตกลงพาผมไปอ่ะก็นั่งรถตู้ก็ไปเที่ยวบ้านแก
ครับ
จนเนี่ยครับจนแกออกไป แล้วเมื่อช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาครับ ผมอ่ะมารู้ข่าวจากพี่ชายของแก
อืม
พี่ชายของแกโทรมาผมบอกว่าเอ้ยแบงค์มึงรู้ไหมลูกพี่มึงอ่ะเข้าโรงพยาบาลนะ
ครับ
ผมก็เอ้ยถามเป็นอะไร บอกมันติดเหล้ากินเหล้าเยอะมากเลยเนี่ยไป ทำงานกลางแดดร้อนๆเนี่ยแล้วก็ชัก
อืม
หมดสติไปเข้าโรงพยาบาล
โอ้โฮ
ผมก็เอ้ยแล้วมันเป็นหนักอะไรขนาดไหนอ่ะบอกตอนนี้ยังจำอะไรไม่ได้เลย
อืม
หมอถามอยู่ที่ไหนยังบอกอยู่วัดอยู่เลย
ครับ
คือจำคนนู้นคนนี้ไม่ได้ครับ จนแกก็เริ่มดีขึ้น พอแกเริ่มดีขึ้นเนี่ยผมก็มีการโทรหาแกเอ่อวิดีโอคอลหาแกคุยกับแกบ่อยครับเอ้ยพี่พี่เป็นยังไงมั่ง พี่ป้อมผมขอให้พี่เบาได้ไหมเลิกได้ไหมผมเป็นห่วง
ครับ
ครั้งหน้ามันอาจจะไม่ใช่โรงพยาบาลนะมันอาจจะเป็นวัดนะพี่อะไรก็ก็มีการคุยการเตือนแกครับ
อืมอืม ครับ
ทุกครั้งที่คุยอ่ะแกก็จะบอกผมตลอดครับเออแบงค์ พี่รอดูเป็นช่างสักที่เก่งอยู่นะพี่รอพี่ยังเชื่อมั่นเองอยู่นะ
อืม
ก็มีการให้กำลังใจกันตลอดครับ
ครับ
พอเมื่อวันที่คืนวันที่ เอ่อคืนวันที่ยี่สิบ
ครับ
เช้าวันที่ยี่สิบเอ็ดครับคืนนั้นอ่ะผมฝันครับ
อืม
ผมนอนอยู่แล้วผมฝันว่า ผมเนี่ยเห็นแกมานั่งข้างๆ
ครับ
ผมนั่งเล่นอยู่แล้วแกก็เดินมา ลงมานั่งข้างๆแล้วแกก็กอดโอบไหล่ผมครับ
อืม
แกเอ้ยเป็นไงมั่งไอ้ไอ้น้อง เออเมื่อไหร่เองจะเก่งเนี่ยสักเนี่ย
ครับ
พี่รอดูอยู่นะเดี๋ยวพี่เนี่ยจะให้เองสักที่ที่ตัวพี่เลย
ครับ
ถ้าเองเก่งเมื่อไหร่เนี่ยพี่รอดูอยู่ตั้งใจนะ
อ่า
เออสู้ๆนะแล้วก็อะไรที่มันแย่ๆก็ปล่อยผ่านมันมั่งอย่าเก็บมาคิดทุกเรื่องแกก็เหมือนแกเตือนนะผมก็เออดีใจนะฝันถึงแกครับ
ครับ ครับ
พอเสร็จปุ๊บ ตกมาตอนเย็นครับ ผมก็ขับรถ จะไป ทำธุระ
อืม
จังหวะผมขับอยู่ดีๆผมก็เหม่อครับ
ครับ
แล้วภาพความฝันมันก็ผุดขึ้นมา จังหวะที่ภาพความฝันมันผุดขึ้นมาครับพี่แจ็ค ผมเบลอไปเลยเบลอในที่นี้ก็คือผมไม่รู้ว่าผมทำอะไรอยู่แล้วรถก็ล้มไปเลยครับ
อืม อืม
ล้มแถดไปเลย
ครับ
ผมเอ้าอะไรวะไม่ทำไมไม่มีสติวะตัวเราอะไรเงี้ยครับ
เออเออเออ
พอเสร็จทีนี้ปุ๊บเคลียร์ตรงนั้นเสร็จผมก็ไม่ไปโรงพยาบาลนะครับรุ่นพี่อะไรมาผมก็โอเคไม่ไปรักษาแผลทาแผลเองล้างแผลเอง กลับมามาเลื่อนเฟซดู เห็นว่าแฟนใหม่แกครับเขาโพสต์ว่า ตอนเนี้ยพี่ป้อมอ่ะหลับไม่ตื่น
อืม
ผมก็ใจหายอะครับทีนี้ผมก็กลับเข้าห้องไปเอ้ยแกเป็นอะไรโทรหาคนนู้นคนนี้ปรากฏว่ายังไม่มีใครรู้เลยครับ
ครับ
คนที่ผมโทรไปหาหลายๆคนยังไม่มีใครรู้เลยกลายเป็นว่าผมอะรู้คนแรกๆ
ครับ
พอเสร็จทีนี้ปุ๊บผมก็คิดว่าเอ้ยแกคงไม่เป็นอะไรหรอกมั้ง ผมก็เลยกลับเข้าห้องตอนเช้าอะครับ
อืม
แล้วผมก็นอน
อืม
จังหวะที่ผมนอนไปคือโดยปกติแล้วอะครับผมเป็นคนที่ถ้าผมไม่นอนเนี่ย ก็คือจะใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง วันเลยครับที่จะไม่หลับ
ครับ
แล้วจะมาหลับอีกทีเนี่ยก็คือจะหลับลึกมากหลับนานมาก
อืม
ถ้าผมได้หลับขั้นต่ำเนี่ยครับจะมีแน่นอนประมาณสิบสองชั่วโมง
อืม
แต่วันนั้นนะครับผมหลับไปได้ประมาณสองชั่วโมงเองครับ
ครับ
อยู่ดีๆมันมีเสียงเคาะประตูปึ้ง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 
อืม
ผมสะดุ้งตื่นเลยครับทั้งทั้งที่ปกติแล้วอะพี่แจ๊คผมจะเป็นคนที่ แทบจะไม่ตื่นกับเสียงอะไรเลยครับ
ครับ
ผมก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาเอ้า ก็ไม่มีอะไรนี่หว่า
อืม
เออผมก็นอนต่อดีกว่าจังหวะที่ผมเอนตัวนอนนะครับมีสายโทรเข้ามาพอดีครับพี่แจ๊ค
ครับ
โทรมาบอกว่าเอ้ยแบงค์ ทำใจดีนะ
อืม
ลูกพี่มึงเสียแล้ว
อา
ผมผมก็แบบว่า ช็อกไปเลยอะครับ
ครับ
พอด้วยความที่ผมเพิ่งคุยกับเขาไปเอง เพิ่งคุยกับเขาเมื่อไม่นานนี่เอง
อืม
แล้วเราก็มีการคุยว่าเออผมจะไปเที่ยวหาพี่ แล้วผมก็มาคิดในใจว่ามันไม่ใช่เที่ยวแบบนี้ดิหรือว่านี่มันความฝันวะผมก็พยายามตบหน้าตัวเองครับฝันหรือเปล่ากูฝันหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ครับ อาอา
สุดท้ายเราก็ต้องยอมรับความจริงครับพี่แจ๊ค ทีนี้เขาก็มีการจัดงานศพที่กำแพงเพชร
ครับ
เอ่อก็มี ก็เพื่อนผมแล้วก็เพื่อนอีกคนหนึ่งอ่ะตัวลูกเขาแล้วก็เพื่อนของลูกเขาอ่ะ ก็อยู่อีกจังหวัดนึงกำลังจะเดินทางไปเหมือนกัน
ครับ
ผมก็จะเดินทางไปโดยการขับรถไปเหมือนกันครับก็คือแยกกันไป
อืม
ในขณะขาไปอะครับ ผมไม่ได้ขับเองนะครับก็คือมีคนอื่นๆเนี่ยเขาไปด้วย
ครับ
ผมก็ได้นอนครับพี่แจ็ค ก็หลับไปในจังหวะที่ผมหลับอะครับ
อืม
ผมฝัน
ครับ
ฝันว่าพี่ป้อมอะเขาเดิน เดินจูงมือผมอะครับ แล้วบอกว่าแบงค์ พี่อะฝากของสิ่งเนี้ย ให้กับแม่มึงด้วยนะ
อืม
แม่ในที่นี้ก็คือแฟนใหม่เขาอะ
อืมอืม
ผมจะเรียกเขาว่าแม่
อืม
เออพี่ฝากสิ่งเนี้ยให้แม่มึงด้วยนะ
ครับ
เขาเดินไปในห้องครับ มันเป็นไม่ใช่ห้องนอนของเขาห้องนี้เป็นห้องที่ผมเคยนอนตอนที่ผมไปเที่ยว
อืม
ครั้งก่อน มันจะมีกระเป๋า ตังเล็กๆอะครับ
ครับ
ซ่อนอยู่ ซ่อนอยู่ในซอกตู้อะครับ
ครับ
ซึ่งมันอยู่ในซอกเลยครับอันนี้ในฝันนะครับ
ครับ
แล้วพอเสร็จปุ๊บแกก็หยิบออกมาและแกบอกว่าพี่ฝากอันเนี้ย
อืม
ให้แม่มึงหน่อยนะ แล้วแกก็จูงมือผมไปครับพี่แจ็ค
อ๋อ
เดินไปที่หลังบ้านซึ่งมันจะมีเหมือนมันจะเป็นเหมือนป่าอะไรมันคือต้นไม้อะไรเงี้ยเยอะมาก ก็คือมันรกมากเลยครับ แกมันจะมีลักษณะเลยนะครับมันจะมีต้นมะม่วงอยู่ต้นเดียวต้นใหญ่ตรงนั้นนะครับ
อืม อืม
แกก้มไปหยิบแหวนขึ้นมาครับพี่แจ็ค
ครับ
ลักษณะคือแหวนทอง
ครับ
แกยื่นมาให้ผมแล้วบอกว่า บอกแม่มึงด้วยนะอันเนี้ยแม่มึงทำร่วงเอาไป
อืม
ปึ๊บผมก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาในใจแล้วก็เอ้ยเราคงคิดมากไม่มีอะไร ก็ขับไปจนถึงกำแพงเพชรนะครับ
ครับ
พอไปถึงปุ๊บผมก็ได้ไหว้ศพก็ทำนู่นทำนี่ตามปกติอะครับ แล้วงานต่างจังหวัดเนี่ยกลางคืนเขาไม่นอนกันหรอกครับก็คือเขาจะ
อืม
สุ่มโชคเสี่ยงดวงกัน
ครับ
ตัวผมเนี่ยก็ไม่ได้ไปอะไรกับเขาหรอกครับก็คือนั่งเล่นนั่งพูดคุยกับคนนู้นคนนี้อะครับ เขาดื่มสุราของมึนเมากันแต่ผมก็ไม่ได้ดื่มครับ ก็นั่งเล่นนั่งอะไรกันแล้วผมก็เดินไปร้านค้าญาติเขาเดินไปนู่นเดินไปนี่อะครับ
อืม ครับ
จนผมมาหลับอีกทีช่วงเช้า
อืม
ผมก็ฝันนี่ครับ
ครับ
ฝันว่าผมนอนอยู่ แล้วพี่ป้อมเขามานั่งข้างๆ
ครับ
แล้วเขาก็ตีหน้าผมเบาๆครับเหมือนปลุกอะครับ
อ่าอ่า
ไอ้แบงค์ไอ้แบงค์ เอ้ยมึงอย่าลืมนะของที่กูฝากอะ
อ่า
อย่าลืมนะมันสำคัญนะแบงค์
ครับ
มึงอย่าลืมนะแบงค์ แล้วผมก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาครับ
อืม
ผมก็เลยเอาไงดีวะตัดสินใจ เดินไปหาแม่ยาเลยครับ
ครับ
แม่ แบงค์ถามอะไรหน่อยดิ แม่เคยทำแหวนอะไรหายไหม
อ่า
แม่เขาอืม นึกแป๊บหนึ่งครับอืมเคยมีนะแบงค์ แหวนทองนะแม่เฮ้ยแบงค์รู้ได้ไงเขาก็ถามอย่างนี้ก่อนนะแบงค์รู้ได้ยังไง
ครับ อืม
ผมก็ เออแม่เดินตามแบงค์มา
อืม
ผมก็พาเขาเดินไปอะครับ แล้วมันมีต้นมะม่วงอยู่หลังบ้านเขาอะครับ
อืม
ก็คือผมก็ไปเดินคำคำดูคำคำดูเขาก็แบบแบงค์จะหาอะไร
ครับ
จะหาผักไปกินเหรอถ้าผักอะตรงนู้นเยอะแยะเลยนะบอกแม่แม่รอแป๊บหนึ่งแม่รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแบงค์หาของก่อน
อ่า อ่า
มองไปมองมาครับปรากฏว่าผมเจอแหวนทองจริงๆครับพี่แจ็ค
อ่าอ่า
ผมก็บอกแม่อันนี้ใช่แหวนแม่ไหม
ครับ
เขาก็ตกใจครับเฮ้ยแบงค์รู้ได้ไงนี่มันแหวนแม่หายไปเป็นปีแล้วนะ
อ่า
ก็คือเขาก็ตกใจผมก็ มันเจอจริงเว้ย ทีนี้ผมก็เลยดึงเขาไปห้องที่ผมนอนอีกครับพี่แจ็ค
ครับ
บอกว่าแม่ ถ้าแบงค์บอกอ่ะ แม่จะว่าแบงค์บ้าก็ได้นะ
อืม
แต่ของอันเนี้ยพี่ป้อมเขาฝากให้แม่จริงๆผมก็ลองควานหาครับพี่แจ็คไปเจอกระเป๋า
อืม ครับ
ซึ่งกระเป๋าในนั้นอ่ะมันมีเงินซ่อนอยู่
อ่า
บวกกับมันมีพวกเอ่อบัตรสำคัญต่างๆของพี่ป้อมเขาอะครับ
อ่า อ่าอ่า
เอาให้แม่เขา
ครับ
แม่เขาบอกว่าเขาหาตั้งนานหาไม่เจอ เขาก็มาซักไซ้ผมอะครับผมก็บอกเขาว่าอ๋อพอดีฝันถึงพี่ป้อม
ครับ
ทีนี้เขาก็ร้องไห้โฮเลยครับ หลังจากนั้นผมก็ มานั่งทำนู่นทำนี่ของผมอะครับจนสวดกลางคืนเสร็จ
อืม
พอเสร็จทีเนี้ยครับกลางคืนผมก็มานั่งคุยกับลูกเขามาคุยกับญาติคนอื่นๆนะครับ ทีนี้มันมีญาติเขาคนหนึ่งครับเป็นญาติทางผู้ใหญ่คนหนึ่ง เขาเดินมาหาผม แต่ตัวผมเนี่ย ไปเข้าห้องน้ำ
อืม
ทีเนี้ยเพื่อนผมก็โทรตามฮัลโหลแบงค์มึงอยู่ไหนเนี่ยเอออากูเขาถามหามึงเนี่ยมึงอยู่ไหน ผมก็รีบออกมาครับบอกมีอะไร บอกเมื่อกี้มึงไปเข้าห้องน้ำเหรอ
อืม
ใช่พี่ บอกมึงไปกับใครอ่ะ ไปคนเดียวไง เขาบอกว่าคนในงานนะครับเหมือนเห็นพี่ป้อมเดินตามผม
อ่า
เหมือนว่าผมเดินไปไหนอ่ะมีคนเห็นเดินตาม
ครับ
บ่อยมาก ผมบอกเฮ้ยมาตามอะไรผม เขาบอกว่าไม่ได้ตามแค่ผม ตามลูกเขาไอ้สองคนสองคนเล็กด้วย
อ่าอ่า
ที่ผมก็ตกใจเอ้าเราจะมาตามอะไรผมผมไม่ใช่ลูกเขานะ
ครับ
เอ้ยผมไม่ใช่ญาติเขานะอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วทีนี้ก็มานั่งคุยกัน เพื่อนผมบอกว่าเออถ้าบอกว่าตามมากูเชื่อ
อืม
เพราะตอนที่กูขับเข้ากำแพงเพชรมาเนี่ย ตอนที่ต้องมาเซ็นมาเซ็นตายเนี่ย
ครับ
ปรากฏว่าขับมาในรถเนี่ยเพื่อนผมขับ แฟนเขานั่งแล้วก็ข้างหลังจะมีเอ่อแฟนเก่าของพี่ป้อมแล้วก็ลูกเขาอีกสองคนลูกคนเล็ก
อืม ครับ ครับ
สองคน บอกว่าเสียงรถอะครับมันมีการเคาะกระจกจากด้านนอกอะครับ
อ่า
ปึ้ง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  เหมือนเตือนสติ
อ่า
แล้วจังหวะที่เตือนสตินั้นอะเป็นจังหวะที่เพื่อนผมอะ เหมือนกำลังจะเผลอหลับด้วยครับพี่แจ็ค
อืม
เพื่อนผมก็สะดุ้งแล้วก็บีบแตรปี๊บแล้วก็ แล้วตัวแม่มันนะครับก็บอกเฮ้ยเป็นไรเป็นไรเป็นไรทีนี้เพื่อนผมก็จอดข้างทางแล้วบอกว่าใครเคาะรถใครเคาะรถ
ครับ
แม่มันก็บอกว่าได้ยินเหมือนกันว่ามีคนเคาะอ่ะ
ครับ
แต่เราอ่ะเป็นอะไรบีบแตรทำไมอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนก็มาคุยกันก็ ต่างคนก็จะต่างมีเจอเรื่องเล็กๆน้อยๆครับ
อืม ครับ
จนพอเสร็จทีนี้ครับพี่แจ็คพอถึงวันเผา ผมก็ จะคอยทำแบบถ่ายรูปให้คนนู้นคนนี้ครับเพราะว่าตัวเราไม่ใช่ญาติผมก็จะไปถ่ายรูปให้คนนู้นถ่ายรูปให้คนนี้
อืม อืม ครับ
ก็ไปถ่ายรูปศพถ่ายอะไรเงี้ยครับก็เห็นก็แซวผมก็ เอ่อแซวเขาครับแหมพี่ขนาดตายยังสบายใจนะนอนยิ้มแฉ่งเลยนะอะไรเงี้ยครับ
อืม
พักหนึ่งมีคนตบหัวแปะ
ครับ
หัวโยกเลยพี่แจ็คหันไปไม่มีใครครับพี่แจ็คคือ
ครับ
เอ่อลูกเขากับไอตัวเพื่อนผมอะครับ กับคนอื่นๆอะยืนห่างจากผมประมาณสามสี่เก้าครับพี่แจ็ค
อ่าอ่า
แต่ผมมายืนอยู่ข้างโรง
ครับ
ที่ตอนที่ผมไปถ่ายรูปครับแต่ผมโดนตบหัวตอนที่ผมแซวแซวเขาอะ
ครับ
โดนหัวโยกเลยครับผมก็
อืม
ตกใจบอกเฮ้ยพี่เล่นอย่างนี้เลยเหรออะไรเงี้ย พอเสร็จทีนี้ เผาเสร็จ คนที่เขามากับผมอะครับเขาจะรีบกลับมาทำงาน
ครับ
ก็บอกว่าเออเดี๋ยวพี่กลับนะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเข้าทำงานเลยอะไรเงี้ย ก็กลับกันครับ ปรากฏว่าขากลับอะรถสตาร์ทไม่ติดครับพี่แจ็ค
อืม ครับ
สตาร์ทยังไงก็สตาร์ทไม่ติด คิดว่าแบตหมด
ครับ
ก็เลยเอารถอ่าเพื่อนผมอะครับ มามาจัมแบตอะครับ
อ่า
ก็ไม่ติดครับ ยังไงก็ไม่ติด จนอยู่ดีแม่ยาเขาเดินมาซื้อของอะครับ
ครับ
เขาก็เอ้าแบงค์จะกลับแล้วหรอ เขาบอกทำไมไม่ไปลาพี่ป้อมก่อน
อืม
ไม่ไปบอกเขาซะหน่อยล่ะเออว่าจะกลับแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เออผมก็เออไม่ได้ไปลาเขาเลย ทีนี้ผมกับคนในรถสามคนนะก็เลยไปลาเขาว่าเออป้อมกลับแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
หลังจากที่ลาเสร็จกลับมาครับรถสตาร์ทติดเลยครับไม่ต้องจัมแบตไม่ต้องอะไรเลย
อ่าอ่าอ่า อ่า
ก็ขับมาได้ปกติเลยไม่ไม่มีดับไม่มีอะไรเลยครับ
ครับ
พอขับกลับมาทีเนี้ย ฝนมันตกหนักครับ
อืม
ฝนมันตกหนักมาก ซึ่งในรถก็จะมีอากาศเย็นเป็นปกติอะ ทีเนี้ยพอมีการเบาแอร์ครับอยู่ดีๆทั้งรถครับเป็นกลิ่นธูปแบบตลบอบอวนเลยครับพี่แจ๊ค
ครับ
หนักมากกลิ่นธูปแบบแรงมากครับ
อืม
จนคนในรถอ่ะเขาพูดขึ้นมาว่าเอ้ยป้อมไม่ต้องมาส่งหรอกไม่เป็นไรเดี๋ยวกูกลับกันเองกูกลับกันได้
ครับ
อะไรเงี้ยครับ แล้วกลิ่นธูปก็หายไปเลย
อืม
หายไปนะตอนนั้นเลย พอผมกลับมาเนี่ยครับก็มีการฝันถึงแกมั่งอะไรมั่งนะครับแต่ในความฝันก็จะเป็น
ครับ
แกมาบอกว่าเออ ดูแลตัวเองด้วยนะ
ครับ
เออรักษาสุขภาพด้วยนะอะไรไม่ดีก็เลิกซะอะไรเงี้ยครับ
อืม
เนี่ยเรื่องก็ประมาณนี้ครับพี่แจ๊ค
เออเท่ากับว่าห่วงเขาเยอะนะ ตอนแรกอะ ห่วงห่วงแบบมันมีห่วงบางอย่างที่มันยังไม่ได้เคลียร์
ครับ ครับ
แล้วก็ไม่รู้จะติดต่อสื่อสารใครได้กลายเป็นว่าหวยมันมาออกที่เรา
ครับ
ถูกป่ะ
ครับ
เออแล้วก็เป็นจริงอย่างที่เขาสื่อสารด้วยของบางสิ่งบางอย่าง ไม่มีใครรู้ว่าอยู่ตรงไหน
ใช่ครับ
เออกลายเป็นว่า คนที่ได้ของก็งงว่าเอ้ารู้ได้ยังไง
ใช่ครับ
เออ
ผมก็ยังงงครับว่าแบบ
เออ
ตอนแรกผมยังไม่ได้ไปหาก่อนนะครับผมดึงตัวแม่บอกแม่ไปกับแบงค์แล้วก็ไปดูตรงนั้นพร้อมกันเลยแล้วก็ไปเจอจริงๆอะครับ
อืม อ่า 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 เออ
ผมก็ยังงงเหมือนกันครับ
อืมบางทีคนที่เสียชีวิตไปถ้าเขามีห่วงมากๆอ่ะมันมีห่วงหลายอย่าง ก็ เหมือนกับที่เราฟังมาหลายๆเรื่องว่าเขาก็ไปไหนยาก
ครับ
จนกว่าความห่วงของเขามันจะคลายลง
ครับ
แต่นี่ดูเหมือนเขาไล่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 แบบ ทีละเปราะทีละเปราะทีละเปราะ
ใช่ครับ
ถูกป่ะ
ครับ
เออนะครับไอ้เรื่องความห่วงอะไรพวกนี้อันนี้ยังถือว่าห่วงเบาบางคนแบบห่วงแบบไม่ไปไหนเลยก็คือห่วงคน
ครับ
ห่วงคนที่ยังดูแลตัวเองไม่ได้ห่วงลูกห่วงหลานห่วงคนรัก อะไรอย่างเงี้ยแล้วยิ่งคนที่ยังอยู่ เหมือนกับไปฉุดรั้งเขาไว้ยังไม่ยอมให้ไปไหนมันก็กลายเป็นห่วงแล้วมันจะกลายเป็นบ่วงพอเป็นบ่วงเสร็จปุ๊บอันนี้เป็นบ่วงกรรมเลยทีนี้
ครับ
เออนะครับก็ได้แต่พร่ำบอกเขาแหละว่าให้ไปสู่ในภพภูมิที่ดี
ก็ ใช่ครับแต่ก็
อืม
พอรู้ข่าวว่าเขาเสียผมผมก็ช็อกก็ร้องไห้นะครับแต่พอ
อืม อืมอืม
พอหลังจากที่เราหยุดร้องไห้แล้วตั้งสติครับแล้วก็คิดได้ว่าเอออย่างน้อยๆเขาก็ไปดี
อืม อืม
เขาหลับโดยที่ไม่ตื่นไม่ต้องมาเจ็บป่วยไม่ต้องมาทรมานอะไรครับ
อืม อืมอืม
ก็ยังดีกว่าที่เขาต้อง มานอนติดเตียงหรือเป็นอะไรเงี้ยครับ
ถูก ถูกถูกถูก
ก็เลยคิดว่าเขาคงจะไปดีแล้วครับ
เออ อืมนะครับได้ครับคุณแบงค์นั่นคือเรื่องราวทั้งหมดของเรื่องผีบอกแต่อย่างหนึ่งนะก็มีหลายท่านก็แสดงความคิดเห็นกันมาว่าคุณแบงค์ควรนอนทุกวัน แต่เข้าใจแหละบางทีงานใช่ไหมที่มันอาจจะแบบ
ผม นอนไม่ค่อยหลับครับพี่แจ็ค
อื
ด้วยโรคที่ผมเป็นด้วยต้องกินยา
ม อืม อืม
แล้วถ้าผมกินยาผมก็ทำงานไม่ได้
อืม
ถ้าผมไม่กินยาผมก็จะนอนไม่ค่อยหลับ
อืมโอ้โห
คือมัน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 ต้องแลกกันนะครับ
โอ้
ต้องเลือกอะครับ
โอ้โห
อย่างถ้าผมกินยาไป
อ่า
แล้วผมสักให้ลูกค้าเนี่ยครับ
อ่า
ผมจะเบลอตาลายเหมือนมันจะง่วงเลยอะครับ
อ่าต้องนอน
ต้องนอน
อืมอืมแต่
แต่ถ้าผมไม่กินยา ก็คือผมทำอะไรเสร็จผมก็ยังดีดอยู่ต่อให้ผมง่วงรู้สึกว่าง่วงนะครับแต่พอไปนอนเนี่ยพอเราหลับตาผมจะปวดตามากครับแบบ
อืม
มันนอนไม่ได้ครับ
ไอ้โรคที่เราเป็นมันเป็นชื่อโรคอะไรอ่ะ
เป็นโรคซึมเศร้าครับ
อ๋อเป็นโรคอ๋อ โอ้เฮ้ยผมไม่เคยรู้เลยคุณแบงค์เป็นหรือว่าผมเคยคุยแล้วปะ
อ่า ผมไม่ค่อยได้บอกใครอ่ะมันผมรู้สึกว่าบอกแล้วมันก็ไม่ไม่มีอะไรหรอกครับ
อ๋อเออผมก็ว่าอยู่ อืมแต่อย่างน้อยเนี่ยผมฟังจากน้ำเสียงคุณแบงค์นะคุณแบงค์ ถือว่าไปในทางที่ดีนะไม่ได้ไม่ได้รู้สึกถึงความดำดิ่งไม่ได้รู้สึกถึงเพราะว่าคนรอบตัวป่ะ
ครับ
กำลังใจป่ะ
อืมทุกวันนี้ผมอยู่ผมก็นั่งอยู่คนเดียวพี่แจ็คนอกจากจะ
อ่า
มีพี่ๆเพื่อนๆชวนออกมาโต๊ะสนุกครับเพราะเขารู้ว่าผมเป็นเขาก็แบบไม่อยากให้อยู่คนเดียว
อ่า อ่าอ่าอ่า อ่า อ่าเออใช่ใช่ผมจะบอกว่า ถ้าถ้าเรา ชอบนั่งคนเดียวอะไรลองลองลอง หาเพื่อนคุยอย่าอยู่คนเดียวทำยังไงก็ได้อย่าอยู่คนเดียวเวลามันแบบ
ครับ
ดิ่งดิ่งเวลามันรู้สึกเหงาเหงาขึ้นมาอย่าอยู่คนเดียวออกไปเล่นสนุกก็ได้ก็ยังดี
ครับ
เออแต่ไม่ใช่ไปนั่งเล่นสักตัวเองนะไม่เอานะ เออ
<laughs>
นะได้รอยยิ้มได้รอยยิ้มในหนึ่งกลุ่มเลยนะเออ เนี่ยฟัง The Ghost Radio ก็ได้ได้รอยยิ้มไปหนึ่งกลุ่ม
ครับ
นะฮะคุณ
โอ้ฟังสดตลอดครับ
สุดยอดยันหว่างมะยันหว่างแน่นอนอยู่แล้ว
<laughs> ยันว่างครับ
เมื่อเช้านี่ก็เจ็ดโมงเช้า
<laughs> ใช่ครับ
อยู่ป่ะ
อยู่ครับ
วันก่อนอาทิตย์ที่แปดโมง
คือ ผมเนี่ยกลางคืนไม่ค่อยนอนอยู่แล้วครับพี่แจ็ค
อืมอืม อืม
เป็นสายนอนกลางวันด้วยครับแต่สองวันนอนทีอย่างเงี้ยครับ
ใช่ แต่นอนกลางวันนะมันเอาจริงๆอ่ะมันก็ไม่นอนไม่เต็มที่เหมือนนอนตอนกลางคืนนะถูกป่ะ
โอ้โห บางทีผมนอนแปดโมง
อ่า
ตื่นตีห้าอย่างเงี้ยครับ
โอ้โหอันนั้นอันนั้นอันนั้น <laughs> อันนั้นยังโหดเลยไม่หมายถึงว่าพอหลับกลางวันมันหลับไม่สนิท
ใช่ครับ ผมของผมมันเหมือนอัดอั้นการนอนมานานครับแล้วมันก็เหมือนได้ได้นอนทีเดียวอย่างเงี้ยครับมันเป็นอย่างนั้นไปแล้ว
มันไปเลยฮะ อืม อ่า พักหลังอ่ะ พักหลังอ่ะ ผมว่าเอ๊ะทำไมนอนกลางวันแล้วผมหลับไม่ค่อยสนิทก็ไม่รู้อ๋อทุกสามชั่วโมงภรรยาผมเดินมาชงนมมาชงชงนมมาป้องแป้งป้องแป้งเอ๊ะทำไมมันหลับไม่ค่อยสนิทวะ
อ๋อ
เออเออเออนะครับอ้าวอ้าวอ้าวก็ เอ่อเป็นกำลังใจให้คุณแบงค์ ฟัง The Ghost Radio ไปเป็นเพื่อนแล้วก็ทำอะไรให้มันมีความสุขเยอะๆไอเนี่ยเดี๋ยวมันก็หายเดี๋ยวมันก็หาย
ครับขอบคุณครับ ครับ ครับพี่แจ๊ค
นะโอเคคุณแบงค์นั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะคุณแบงค์นะ
ใช่ครับพี่แจ๊คผมขอฝากนิดนึงนะครับ
จ๋า ฝาก เอาดิเอาดิ
ถ้า เออขอขอบคุณด้วยนะครับลูกค้า The Ghost Radio นะครับที่มาสักกับผมรอบก่อนสามคนสามท่านนั้นนะครับ
อืม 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 อืมอืม
ขอขอบคุณมากจริงๆนะครับ
ครับ
ก็ ถ้าใครสนใจงานสักนะครับ
อืม
ทักเฟซผมมาได้ครับ Power Bank ลาดดำเนิน
Power Bank ราชดำเนิน
ใช่ครับรับสักนอกสถานที่ครับ
อ่า อือหือผมชื่นชมคนสักนะ มันเจ็บนะเอาจริงๆบางคนบอกไม่เจ็บแต่ผมเจ็บ ผมแบบนี่นี่นี่ผมสักแค่ตรงนี้ ตรงนี้ข้อมือเล็กๆนี่โคตรเจ็บ แล้วผมก็
ไม่มีตรงไหนไม่เจ็บครับพี่แจ๊ค
ใช่แล้วผมก็บอกตัวเองว่าแค่นี้พอละ ไม่เอาละ
ใช่ครับ
อ่าแต่ไอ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 ขิงหลานผมนี่ไอนี่ชอบความเจ็บปวด อ่า
<laughs> ไม่มีตรงไหนไม่เจ็บอะผมสักแต่ละที่เจ็บทุกที่ครับ
นี่ผมจะยุให้ไปสักหนังหัวอยู่เนี่ยสักหัวเลย
โอ้โห
อ่า
นี่อย่าไปพลาดสักฝ่ามือนะครับเจ็บมาก
ฝ่ามือเหรอ
ใช่ครับผมสักฝ่ามือกับเท้าเจ็บมากครับ มาก
ทำไมเราต้องถึงขนาดสักฝ่ามืออ่ะ
ๆผมอยากลองจุดเจ็บๆครับ
โอ้ย
<laughs> ไม่มีอะไรครับ
ฝ่าเท้าอย่างเงี้ยนะ
ใช่ครับเออหน้าหน้าเท้าถ้าฝ่าเท้าสักไม่ติดครับลองแล้ว
อ๋อคือหมายถึงว่าหลังเท้าเนี่ยนะ
<laughs> ใช่ครับลองมาหมดแล้วครับ
โอ้โหเออบางคนบอกไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ อ่าแต่ผมเจ็บความเจ็บคนเราไม่เท่ากัน
ใช่ครับ
เออนะครับโอเคโอเคอ้าวใครอยากจะไปใช้บริการติดต่อได้ Power Bank ราชดำเนิน
ได้ครับ ใช่ครับ
นะครับโอเคคุณแบงค์ขอบคุณมากๆเลยนะ
ครับ
ครับผมขอบพระคุณครับ
ครับพี่แจ็คสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ สนับสนุนโดยอาหารแมวคานิว่า ถูกใจคน รู้ใจแมว